สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 23 เดือน กันยายน 2563 นะคะ นี่ค่ะ พาชม บ้านสวนทรงรักฟิลิปพาร์ทค่ะ เราเพิ่งเดินทางกลับจากกรุงเทพแล้วก็ นี่ค่ะ พาชมต้นข้าวของเรา กำลังออกรวงแล้วค่ะ น้องตั้งท้องแล้วค่ะ นี่ค่ะ น้องตั้งท้องออกรวงเป็นบางต้นแล้วค่ะนี่ สุดยอดค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ฝนตกน้ำก็ กำลังเหมาะเลยค่ะ นี่สวยค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะบริเวณ รอบขอบบ้านของเราสระ ทุ่งนาของเรา เต็มไปด้วย ต้นข้าวเขียวสดใสค่ะ แล้วก็ท้องฟ้าสวยงามค่ะ นี่ค่ะ ต้นมะพร้าวเราก็โตค่ะ นี่ค่ะ โตมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมต้นมะพร้าว สวยค่ะ รอบขอบสระท้องฟ้าสวยงามค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ต้นไม้เป็นสีส้มหมดเลยค่ะนี่ พอดีดวงอาทิตย์ขึ้นมาส่องแสงสว่าง สวยงามเลยค่ะ สวยมากๆค่ะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ เราได้รับบรรยากาศที่สดชื่น เช่นเคยค่ะ กระท่อมน้อยของบ้านสวนก็ เต็มไปด้วยต้น สวรสแล้วก็ต้น ถั่วแขกค่ะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ สวยมากเลยค่ะ สดชื่นมากค่ะนี่ค่ะ ต้นไม้สวยค่ะ กระชังปลาของเราก็ อยู่ดีค่ะ แข็งแรง ลมพายุมาก็ไม่กลัวค่ะ นี่ค่ะ ต้นข้าวของเราก็ออกรวงสวยงามค่ะ นี่ค่ะ เริ่มน้องตั้งท้องหมดแล้วค่ะ เริ่มกำลังจะออกแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพาชมรอบขอบสระนะคะ ดินก็สไลด์นี่ค่ะ ดินยุบ แล้วก็สแลนของเราก็เนี่ยค่ะ พายุ พาล้มระเนระนาดเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ซ่อมแซมได้ ขอให้เรามีน้ำ เพราะเราเป็นชาวนาชาวสวนก็ต้องการน้ำค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพาชมใหม่ค่ะ ค่ะ ก็พาชมอีกมุมหนึ่งนะคะนี่ค่ะ รอบขอบสระน้ำค่ะ ดวงอาทิตย์สวยมากๆค่ะ นี่ค่ะ ยามเช้าๆ ประมาณ6 โมงนะคะ นี่ค่ะ บ้านสวนทรงรักก็นู่นนะคะ นี่ค่ะ น้ำเยอะค่ะ นี่ค่ะ พาชมรอบๆ บรรยากาศสวยงาม นี่กระท่อมของน้องสาวค่ะ ยังไม่เสร็จเลย นี่ค่ะ เสียงจิ้งหรีด เสียงนก สุดยอดค่ะ สดชื่นมากค่ะ นี่ค่ะ ดวงอาทิตย์สวยงามมากๆ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็นี่ค่ะสแลนของเราก็ ล้มค่ะพายุ <laughs> โอเคค่ะ สวยมากค่ะ ปลาในสระเราก็เต็มเลยค่ะ น้ำก็เต็มนี่ค่ะ ปลาธรรมชาติของเรา กินผักบุ้งค่ะ ปลากินพืชค่ะ มีปลานิลปลาดุก ปลาทับทิม แล้วก็ปลาช่อนเยอะมากๆค่ะนี่ค่ะ อยู่ในนี้ค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ธรรมชาติสุดๆนี่ค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ